สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับโอม RegentHome Car นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ เต็นท์รถ RegentHome Car นะครับ เต็นท์รถที่มั่นใจได้เลยกับคุณภาพนะครับ แล้วก็รถที่ราคาย่อมเยานะครับ มีรถให้คุณผู้ชมเนี่ยเลือกมากถึง 50 คันด้วยกันนะครับ และทุกคันนะครับเรารับประกันทุกคันเลยนะครับ ว่ามีการตรวจสภาพ เป็นอย่างดีนะครับ คุณลูกค้าจะได้รถที่มีคุณภาพไปใช้อย่างแน่นอนครับอ่ะแต่ประเด็นนะครับวันนี้ที่ผมต้องมาเนี่ยเนื่องจากตอนที่ผมนะครับ กำลังตอบ inbox ของคุณลูกค้าอยู่เนี่ย ประเด็นมันก็คือมีคุณลูกค้าท่านหนึ่งนะครับเขาทักมาบอกว่าพี่ครับผมเนี่ยเพิ่งทำงานที่แรกเอง อยากจะได้รถนะครับในราคาที่ผ่อนถูกๆหน่อย พี่พอจะมีไหมครับ มันก็เลยเป็นต้นทางนะครับที่ผมต้องมาในวันนี้นะครับ วันนี้ผมก็เลยลองหารถซิที่คันไหนบ้างหน้าที่ผ่อน 8,000 บวกลบนิดหน่อยนะครับ ไม่เกินนะครับ ผมก็หามาให้ก่อน 2 คัน แต่จริง ๆนะครับ เราจะบอกว่า ยังมีอีกมากมายเลยนะครับ เรามาดูที่ พระเอกของเราดีกว่านะครับ ก็คือ 2 คันนี้นั่นเองครับ ที่ผมเลือกมาเนี่ยจะมีคันแรกก็เป็น นิสสันนาวาร่านะครับ 1.2 นะครับ ตัว Sportech นะครับ สีดำสวยมากๆ อ่ะ กับอีกคันนึง จะเป็น Honda Jazz นะครับ 1.5 ตัว V นะครับ ตัว Jazz เนี่ยเขาจะปี 2018 ส่วน ตัว Almera ตัวนี้นะครับ จะเป็นปี 2019 ครับคุณลูกค้า อ่ะ เราจะไปดูตัว Almera ก่อนละกันนะครับ เป็นนิสสัน Almera นะครับ 1.2 นะครับ ตัว Sportech นะครับ เป็นรถปี 2019 ครับคุณลูกค้า ราคานะครับอยู่ที่ 355,000 บาทเท่านั้นครับ คุณลูกค้าอยากได้รถประมาณผ่อนไม่เกิน 8,000 นะครับ คันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ เราจะไปดูภายนอกกันก่อนแล้วกันนะครับ เป็นไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าฮาโลเจนครับคุณลูกค้า กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นแบบสปอร์ตนะครับ นี่ ผมอยากให้คุณลูกค้ามาดูตรงนี้หน่อย ตรงนี้นะครับเขาจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ซึ่งมันมีไฟ daytime running light ด้วย ในราคารถราคา 300,000 กว่าเนี่ย แต่มีไฟ daytime running light มาให้เนี่ยถือว่าเขาให้มาเยอะนะครับ คุณลูกค้า เป็นเครื่อง 1.2 นะครับ ตัวนี้เป็น 3 สูบนะ เรามาดูล้อดีกว่า อันนี้นะครับเป็น ล้อแม็กนะครับ ขอบ 15 นิ้วครับคุณลูกค้า นี่เป็นยางโยโกฮาม่าเลยนะครับ เป็นยางปี 2020 ครับคุณลูกค้า นี่ ยางถือว่ายังไม่เก่านะครับ เป็นยางใหม่ ๆ เลยอ่ะคุณลูกค้าดูดอกยางได้ครับ นี่ ดอกยางยังเต็มนะครับยางยังใหม่มากๆแล้วก็ต่อไปนะครับเรามาดูกระจกมองข้างเนี่ยเป็นแบบ ปรับและพับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ด้วย นี่เรามาดูในส่วนของกันศาสตร์นะครับ มีให้พร้อมเลย นี่นะครับอเมร่านะครับ ใส่กิ๊กเลยครับคุณลูกค้าสวยมากๆนะครับเป็นรถปี 2019 เอง ดูความใส่กิ๊กของเขา นะครับสภาพดีมากๆครับ เรามาดูด้านหลังบ้างดีกว่า มาดูไฟท้าย เราซูมกันชัดๆเลยให้เห็นกันชัดๆจะๆเลยนะครับ นี่ใส่กิ๊กเลยนี่ครับรุ่น Sportech นะครับ นิสสันอเมร่า คุณลูกค้าดูครับตรงนี้ นะครับเขาจะเป็นชุดมาให้แล้วรอบคัน นะครับจะเป็นสเกิร์ตหน้านะครับสเกิร์ตข้าง แล้วก็สปอยเลอร์ตัวนี้ นี่สปอยเลอร์มีไฟเบรกดวงที่3ติดให้ด้วย คุณลูกค้าครับราคา 335,000 ติดชุดแต่งให้อีกปีก็ปี 2019 เองนะครับ โอ้โห ยางก็ปี 2020 ถือว่าโอ้โห คุ้มค่าจริงๆนะครับ และข้างหลังนะครับถ้าคุณลูกค้าสังเกตดีๆครับจะเห็นจุด3จุดเห็นไหมฮะ นั่นคือ park sensor นะครับเตือนระยะถอย นี่นี่ เตือนระยะถอยนะครับมี3จุดด้วยกันเลย เราเปิดดูดีกว่า มาลองดูกันเลย นี่ครับคือ ข้างหลังนะครับเราเปิดให้ดูก็ ถือว่า ใส่ของได้พอสมควรนะครับคุณลูกค้า เพราะว่าตัวเนี้ยเราต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรถขนาดเล็กนะครับเครื่อง 1,200 เท่านั้นเองแต่ว่าที่เก็บของด้านหลังเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ให้ใช้เยอะอยู่นะ ใช่ไหมฮะต่อไปเรามาดู นี่ครับ โอ้โห ยางอะไหล่นะครับยังไม่เคยแตะพื้น มีอุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงนะครับ ครบครันครบถ้วนเลย ปิดสักแป๊บนะฮะ คุณลูกค้าดูตรงนี้ นี่ตรงนี้คุณลูกค้าเห็นไหมครับมันยังไม่มีพวก กล้องส่องถอยนะครับมันมีแค่ park sensor 3จุดเท่านั้นแต่ถ้า คุณลูกค้าบอกว่าครับน้องครับผมอยากได้ กล้องถอยด้วยเนี่ย พี่จะจัดให้ผมได้ไหมครับต้องบอกก่อนเลยว่าจัดให้ได้แน่นอนนะครับ กล้องถอยอะไรอย่างเงี้ยครับบอกมาครับเพราะว่าเรามีโปรโมชั่น อีกมากมายนะครับให้คุณลูกค้าเลือกชม ทีนี้เราก็ดูภายนอกกันไปแล้วเรามาดูภาษีกันนิดนึงดีกว่า คันนี้นะครับภาษีถึงปีหน้าเลยนะ โอ้ใช้ได้ยาวนะครับคุณลูกค้า เรามาดูภายในกันหน่อยดีกว่า นี่ครับคุณลูกค้า รถปี 2019 ครับคุณลูกค้าดูสภาพ นะฮะ โอ้โห สภาพดีมากๆนะครับ การใช้งานเนี่ยผ่านมาน้อยนะฮะ ดูตรงเบาะนะครับ อันนี้เป็นเบาะผ้านะครับ คุณลูกค้า นี่แล้วก็มีตะเข็บเป็นสีแดงนะครับ ตัดกับสีดำหัวสวยนะครับ สวยสวยสวย มาดูตรงนี้นะฮะตรงนี้ พวกปรับกระจกไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นออโต้แค่1บานนะครับ คือข้างคนขับ แค่บานเดียว แต่อันอื่นก็เป็นกระจกไฟฟ้าเหมือนกันครับ ใช้ได้เหมือนกัน เรามา test กระจกกันเลยดีกว่า ว่าสภาพเป็นไง ใช้ได้ดีทั้งหมดหรือเปล่านะฮะ โอเคครับ นี่ ใช้ได้หมดนะครับ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่ารถมันเป็นรถปี 2019 เองนะครับ สภาพมันก็เลยดูสวยมากๆนะครับและที่ผมอยากแนะนำเลย คันนี้นะครับว่าคันนี้มันเป็นรถบ้านหรือเปล่า มันเป็นรถมือเดียวจริงหรือเปล่านะครับเรามาดูกัน นี่ครับ คุณลูกค้าครับ รถไมล์แค่ 30,781 กิโลเท่านั้นเองครับ คุณลูกค้า ไมล์น้อยมากๆเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับ ยังไม่เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ คุณลูกค้าเป็นพวงมาลัย power ปกตินะครับ เรามาดูที่ เกียร์กันซิ ทางด้านเกียร์นะครับ จะเป็นเกียร์ออโต้ CVT นะครับ นี่เป็นเกียร์ออโต้นะ เรามาดูพวก ระบบ มัลติมีเดียกันบ้างสิว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราลองเปิดวิทยุนะครับ นี่ เสียงถือว่าใช้ได้นะครับคุณลูกค้า แต่เราต้อง <laughs> รีบปิดเสียงหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะ ต่อไประบบแอร์ล่ะ ระบบแอร์เราเปิดแอร์กันดีกว่า อันนี้ผมเปิดแค่2ขีดนะครับ แต่ก็เย็นแล้วนะ โอ้ใช้ได้ครับแอร์เย็นมากเอ้ยเย็นเร็วมากเลยนะเนี่ย โอ้ดีมากเลยครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เมื่อกี้เราค้างไว้ใช่ไหมครับ เกี่ยวกับไอ้พวก มัลติมีเดียนะ เรามาดูซิ ก็รองรับวิทยุ FM AM นะครับ ตามปกติทั่วไป ได้วิทยุ FM AM เปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนอะไรได้นะครับ คุณลูกค้า ผมอยากให้คุณลูกค้าดูสิ่งนี้นะฮะ สิ่งนี้นะครับ รถคันนี้ ตรวจสภาพจากขายดีเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูรายงานการตรวจ ติดต่อ dealer เช็ครถเลยนะครับ ก็คือรถคันนี้นะครับ ผ่านการตรวจ inspection คือผ่านการตรวจความสภาพอะไรต่างๆนะครับ ว่าปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ยจาก ขายดีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มั่นใจได้เลยว่าคันนี้รถดีแน่นอน 100% นะครับคุณลูกค้า อ่ะ เราไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับคุณลูกค้า ด้านหลังนะครับ เบาะ ผมซูมชัดๆเลยนะครับ สภาพดีมากๆนะครับ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยยุบไม่มีอะไรเลยนะครับ คุณลูกค้า สภาพดีมากๆนะหูมีที่วางแขนด้วยเหรอ มีที่พักแขนด้วยคุณลูกค้าคันนี้นะครับ ผ่อนแค่เดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ คุณลูกค้า เนี่ย 6,000 บาท ได้รถที่สภาพดีขนาดนี้นะครับ ไม่แค่ 30,000 กว่าโลเท่านั้นเอง นะครับ รถปี 2019 ไม่ 30,000 โล ผ่อน 6,000 เครื่อง 1,200 นะครับ แน่นอนว่าเขาเนี่ยประหยัดน้ำมันแน่นอน คันนี้นะครับรองรับ E20 E95 เรามาเปิด ฝากระโปรงกันดูหน่อยดีกว่า นี่นะครับคุณลูกค้า ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ 1,198 ซีซี นะครับอยู่ที่ 79 แรงม้านะครับ ประมาณ 6,000 รอบต่อนาทีอ่ะตัวเนี้ย ถือว่าเป็นเครื่องเล็กนะครับ ประหยัดน้ำมัน ใช้งานได้นะครับ ดูนะครับความสะอาดนะครับ เพราะว่าที่ RegentHome Car เนี่ย เราขึ้นชื่อนะครับ เรื่อง การดูแลสภาพเครื่องยนต์นะครับ ดูแลสภาพรถนะครับ ให้คุณลูกค้าเนี่ยได้รถยนต์ที่ดีแล้วก็มีคุณภาพที่สุดนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตรวจเช็คแบตเตอรี่อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณลูกค้า นี่ ดูพวกตามหัวน็อตนะครับ สภาพดีนะครับ ไม่เคยขยับเขยื้อนเลยทั้งสองด้านเลยให้ดูเลยครับ นี่ ไม่มีผิดรูปผิดทรงนะครับ ไม่เคยมีชนมาแน่นอน ดูขอบฝากระโปรงครับ เห็นไหมครับ สภาพดีนะครับ พวกรูปทรงกลมรูปทรงอะไรอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ นะครับ เนี่ยคือรูปทรงเป็นรูปทรงปกตินะครับ ไม่มีผิดรูปไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็แสดงว่าคันนี้ไม่ได้โดนชนมาแน่นอน สติ๊กเกอร์มอกก็ยังอยู่ครับคุณลูกค้า มาครับกับคันนี้นะครับ Nissan Almera นะครับ 1.2 Sport Tech นะครับ เครื่องยนต์ 1,200 นะครับ อยู่ที่ 79 แรงม้าครับคุณผู้ชม ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ก็ตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์มากๆกับคนที่กับน้องนะครับที่ทักเข้ามาในเพจว่าเอ้ยอยากผ่อนแค่แบบ เดือนละ 8,000 นิดๆอ่ะนี่ 6,000 ไปเลยเอา 6,000 บาทไปเลยนะครับอ่ะแต่ว่า ถ้าน้องอยากได้ ตัวอื่นที่ อยู่ในงบ 8,000 แหละบวกลบนิดหน่อย พี่แนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวนี้เลยครับ นี่ Honda Jazz นะครับ 1.5 ตัว V โอ้เป็นรถที่ ไม่มีใครเคยไม่ได้ยินดีกว่า Honda Jazz เนี่ยทุกคนต้องเคยได้ยินมาแน่นอน ผ่านหูผ่านตามาแน่นอนนะครับ อ่ะเรามาดู ข้างหน้านะครับนี่สภาพดีมากๆอ่ะตัวนู้นเนี่ยนิสสันอเมร่าเนี่ยเขาติดชุดแต่งมาให้เราติดชุดแต่งให้เรียบร้อยคันนี้มีหรือเปล่า สังเกตด้านล่างครับ นี่ครับคุณลูกค้าโอ้โห เราติดชุดแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นชุดแต่งรอบคันไปเลยเนี่ยด้านข้างก็มี เห็นไหมครับ อ่ะเรามาดูด้านหน้ากัน นี่ ไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์สวยมากๆใส่กิ๊กครับนี่กระจังด้านหน้านะครับ เป็นสีดำนะครับแล้วก็มีขอบเป็นโครเมียมนี่ ไฟตัดหมอกด้านหน้าครับคุณลูกค้านี่ แต่2ตัวนี้มันจะต่างกันนะครับคือตัวนิสสันอเมร่าเนี่ยเขาจะเป็น รถเก๋งนะครับรถพวกอยู่ในช่วงน่าจะเป็น B segment นะครับประมาณนั้นนะครับเครื่อง 1,200 เป็นรถ กึ่ง eco car นิดๆนะครับประหยัดน้ำมัน แต่ตัวนี้เป็นตัว 1,500 ก็คือ อัพขึ้นมาหน่อยเครื่องยนต์แรงขึ้นมาหน่อยนะครับและตัวนี้จะบอกว่าไม่ใช่รถเก๋งนะครับมันเป็นตัว5ประตูครับคุณลูกค้า นี่ มันเป็นรถแฮชแบ็กเป็นรถ5ประตูนะครับ ก็จะมีพื้นที่เก็บของด้านหลังเนี่ยเพิ่มเข้าไปอีก นี่ คุณลูกค้าลองตัดสินใจดูนะครับว่า งบที่เรามีเนี่ย ถ้าเรามีแค่ 6,000 บาทเนี่ย เราซื้อเป็น Nissan Almera ผ่อนต่อเดือนนะครับ 6,000 บาท แต่ถ้าเป็นตัว Honda Jazz ตัวนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,100 กว่าบาทก็คือเกินงบของน้องเขาไม่เท่าไหร่นะครับ 8,000 นิดๆหน่อยๆครับ เพิ่มขึ้นมาอีก120 กว่าบาทเท่านั้นเอง แต่ดูสิ่งที่น้องจะได้นะครับ ชุดแต่งรอบคัน ดูครับ ท่อคู่เลยนะ ขอบสแตนเลสนะครับ กริปครับตัวนี้เรียกว่าสวยกริป เดี๋ยวเราไปดูรอบคันก่อนดีกว่า เราไปดูรอบคันก่อนนะฮะ เริ่มจากท้ายไปเลยแล้วกัน นี่ครับไฟท้าย โอ้โห สวยนะครับสวยมากๆสภาพดีมากๆครับตัวนี้เป็นเครื่อง iVTEC นะ คันนี้คือ Honda Jazz นะครับ 1.5 ตัว V ปี 2018 ครับคุณลูกค้า ปี 2018 นะฮะผ่อนอยู่ที่เดือนละ 8,000 กว่าบาท นะครับ 8,120 บาทนะครับ นี่เรามาดูล้อกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น แม็กขอบ 15 นิ้วเหมือนกัน เป็นยางปี 2019 นะครับเป็นยางปี 2019 ยางโยโกฮาม่าครับ สภาพดีนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย แล้วตรงนี้นะครับก็จะมีไฟเลี้ยว ติดอยู่บริเวณด้านข้างตัวรถนะครับ แล้วก็กระจกมองข้ามนะครับปรับพับไฟฟ้าครับคุณลูกค้า นี่ อ่ะมือจับนะครับเป็นมือจับโครเมียมนะครับ สภาพดีนะครับสภาพสวยกิ๊กเลย ตัวนี้นะครับก็เครื่อง 1,500 เขาเป็นเครื่อง 1,500 เนี่ยก็จะประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว รองรับ E20 E85 E95 ได้เลย นะครับ นี่เราให้ดู สภาพรอบๆคันกันก่อน นี่ เพราะว่าที่ผมเลือก2คันนี้มาเนี่ยเพราะว่ารู้สึกค่อนข้างตอบโจทย์กับตัวน้องที่ทักเข้ามานะครับ บอกว่าเพิ่งทำงานที่แรก ทำงานมาได้ประมาณ 7-8 เดือนแล้ว ก็เสี่ยงโควิดนะครับ ต้องนั่งรถสาธารณะทุกวันนะครับก็อยากจะหารถสักคันหนึ่งนะครับที่ขับไปทำงานได้ผ่อนไม่ต้องแพงมากนะครับ ก็บอกว่าน้องก็บอกว่าอยากผ่อนไม่เกิน 8,000 บาทอะไรเงี้ยครับก็ตัวนี้ ผ่อน 6,000 บาทนะครับต่อเดือน ส่วน Honda Jazz คันนั้น ผ่อนอยู่ที่ 8,120 บาทไม่ใช่แค่น้องคนนี้นะครับแต่ว่าคุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่ มีงบประมาณไหนอยากผ่อนประมาณไหนนะครับสามารถติดต่อมาหาเรานะครับทางด้านแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะครับ ในช่องลิงก์ช่อง YouTube นี้ก็ได้นะครับคุณลูกค้าแล้วเรายังมีช่องทางอื่นนะครับคือ IG TikTok นะครับ หรือไม่จะโทรมาเลยก็ได้ครับที่เบอร์ด้านล่างนะครับ เรายินดีนะครับให้คำปรึกษาทุกเคสนะครับแล้วก็เรานะครับดันจบทุกเคสนะครับอยากให้คุณลูกค้าเนี่ยได้รถดีๆไปใช้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่านะครับว่าภายใน Honda Jazz คันนี้จะเป็นไงบ้างนะครับ อ่ะก็แน่นอนครับ คันนี้ สวยแน่นอน ดูครับคุณลูกค้าสภาพนะฮะ สภาพรถสภาพเบาะนะครับ นี่ กลิปครับกลิปอ่ะเราไปดูด้านหลังสิ สภาพดีมากๆนะครับตัวนี้ก็ คุณลูกค้าสามารถพับเบาะได้อ่ะนี่ เปิดเป็นไงครับคุณลูกค้า พับเบาะเพิ่มพื้นที่เก็บของได้นะครับนี่ ผมจะเปิดให้คุณลูกค้าดูดีกว่า นี่ครับคุณลูกค้า พับเบาะลงไปได้ค่อนข้างเรียบเลยนะครับนั่นละพับ2อันเลย นี่ คุณลูกค้าดูครับ พับเบาะได้เรียบมากๆสมมุติไปกันแค่2คนเนี่ย พาเพื่อนไปคนนึงอะพาแฟนก็ได้ครับไปคนนึงเงี้ย เรามีพื้นที่ข้างหลังไว้เก็บของได้เยอะอยู่นะ หมดโควิดไปเที่ยว รับรองครับคันนี้ ขนของได้เยอะเลยนะครับ ก็สภาพภายในดีอยู่แล้วนะครับดีมากๆดูครับคุณลูกค้า สภาพสวยมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพวกฟังก์ชันต่างๆดีกว่าพวงมาลัยเป็นยังไงนะครับมาดูพร้อมๆกันครับคุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องดูก่อน ก่อนอื่นก่อนใดครับขออนุญาตเปิดแอร์ก่อนเลย <laughs> อากาศเมืองไทยครับอากาศเมืองไทย โอ้แอร์ก็เย็นใช้ได้เลย เย็นเร็วอยู่เหมือนกัน นะครับ เรามาดูที่ ไมล์ก่อนแล้วครับคุณลูกค้าอยากดูไมล์ใช่ไหมครับคันนี้นะครับ ไมล์อยู่ที่ 101,644 กิโลเมตรนะครับ คันนี้นะ คันนี้อยู่ที่ 100,000 กิโลเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่คุณลูกค้าจะได้เนี่ย นี่ครับ พวงมาลัย multifunction คุณลูกค้าได้พวงมาลัย multifunction ไปนะครับ นี่มีระบบ Econ ครับ โหมด ลดการสิ้นเปลืองพลังงานแล้วก็มีระบบกันไถล นะฮะ นี่ ด้านข้างก็จะคล้ายกับตัวอเมร่าตัวนั้นครับก็คือออโต้แค่1บานนะครับนี่ออโต้1บาน นี่ออโต้1บาน ส่วนอันอื่นอ่ะเดี๋ยวเรากดให้ดูเหมือนกันนะครับ นี่นะกดผิดครับกดผิดไปกดอันนู้นเฉยเลยอ่ะต่อไป นี่ครับใช้งานได้ทุกอันนะครับ ใช้งานได้ทุกบานนะครับกระจกนะนี่ เราได้พวงมาลัย multifunction นะครับ ส่วนตัวเกียร์คันนี้ครับก็จะเป็นเกียร์ออโต้ CVT เหมือนกันนะครับเป็นเกียร์ออโต้ CVT เหมือนกัน คันนี้มีเบรก ABS นะครับ ดูสภาพนะครับ ความใส่กิ๊กของเขา สภาพดีมากๆนะครับคุณลูกค้า นี่ คันนี้นะครับก็จะเป็นระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้า จริงๆคันอเมร่าคันนั้นก็เป็นคู่หน้าเหมือนกันครับเนี่ย SRS Airbag นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือตรงด้านข้างคนขับนะครับ ก็ เรามาเปิดดูอุปกรณ์มัลติมีเดียดีกว่า กดค้างตรงนี้นะครับมันก็จะเปิดฟังเสียงสิ โอ้ เสียงดังครับเสียงดังเสียงดังเดี๋ยวลิขสิทธิ์เหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะครับคุณลูกค้า มีบลูทูธด้วยนะครับ รับสายโทรเข้าออกได้นะครับ มี AUX นี่ การดีไซน์ของเขานะครับ จะเป็นคล้ายๆกับผมจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วนะ แต่มันจะเป็นเขาดีไซน์มาจากตัวของเปียโนครับ ตัวกดของเปียโนสีดำๆนะครับ เนี่ยดูดิดีไซน์สวยมากเลยนะ นี่ มีบลูทูธรับสายโทรเข้าโทรออกได้ด้วย นี่ แอร์ก็ยังเป็นแอร์หมุนอยู่นะครับ นี่ ผ่อนเดือนละ 8,120 บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้า เป็นระบบเนี่ยครับ push start แล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นกุญแจไขแล้วนะอเมร่าตัวนั้นน่ะยังเป็นไขอยู่ แต่ตัวเนี้ย เป็น push start แล้ว นี่ มาดูไฟสิอุ้ยคันอเมร่าผมลืมกดไฟให้ดูนะ ผมขอโทษด้วยนะครับ นี่ ระบบไฟนะครับยังดี คันอเมร่าก็ดีเหมือนกันครับ แต่ผมลืมนะ <laughs> นี่กระจก มีกระจกได้แค่คนขับนะครับ ไฟใช้การได้ดีนะ โอเค คุณลูกค้าครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ได้ดูทั้งสองคันนะครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนู้นนะครับ คันทางด้านซ้ายมือคือนิสสันอเมร่านะครับ 1.2 นะครับ ตัว Sportech นะครับ ราคาอยู่ที่ 355,000 บาท ราคาอยู่ที่ 355,000 บาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่เดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง นะครับ ราคา 355,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้า ไมล์อยู่ที่ 30,000 กิโล นะครับ เป็นเครื่อง 1,200 นะกับอีกตัวหนึ่งนะครับ Honda Jazz นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง 1.5 ปี 2018 นะครับ ราคาอยู่ที่ 485,000 บาท นะครับ ผ่อนอยู่ที่เดือนละ 8,120 บาทเท่านั้น ผ่อนเดือนละ 8,000 เท่านั้นนะครับ นี่ 2 คันนี้เลย ต่างกัน 1 ปีนะครับ แต่ว่า ตัว 2018 Honda Jazz ตัวเนี้ยจะได้เครื่องที่ดีกว่า เครื่องที่ใหญ่กว่า เป็นรถ Hatchback 5 ประตูนะครับ นี่ส่วนคันนู้นก็จะเป็น รถเก๋งครับรถสไตล์ eco นิดๆนะครับก็ราคาถูกกว่าเครื่องยนต์เล็กกว่าแต่เป็นปี 2019 นะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมนะครับจะมีคลิปแบบนี้นะครับมาอีกเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าชอบนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ แล้วกด Subscribe นะครับในช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะครับเพื่อคราวหน้าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเผื่อจะมี คันที่ เพิ่มขึ้นมาหน่อยหรือว่าราคาถูกกว่านี้ เข้ามานะครับผมก็จะ มาอัปเดตให้คุณลูกค้าชมกันนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของช่องเรานะครับ โปรโมชั่นดีกว่าเราพูดถึงโปรโมชั่นตอนนี้ดีกว่าโปรโมชั่นตอนนี้ของเรานะครับ ในเดือนนี้นะฮะก็คือขับฟรี 90 วันคุณลูกค้าออกรถวันนี้นะฮะ อีก 3 เดือนคุณลูกค้าค่อยจ่ายตังค์ค่อยผ่อนนะครับ แล้วก็ยังมีดอกเบี้ยนะครับ 1.89 ผ่อนถูกลงอีกดอกเบี้ย 1.89 นะครับคุณลูกค้าแล้วก็ โปรใหญ่ของเราก็คือ จอง 3,000 รับส่วนลด 30,000 บาทนะครับคุณลูกค้า ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับฝากคุณลูกค้านะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับคุณลูกค้า สวัสดีครับ